ทำให้คนเข้าใจแล้วมาเห็นข่าวของเรามากขึ้น ถ้ามีโอกาสที่จะพิมพ์เป็นภาษาภาษาอื่นนะคะ ก็อยากจะให้ทำอย่างเมื่อวานเอ็มก็ได้ up statement เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ได้รับการโจมตีจาก ไอ โอ อยู่บ้าง แต่ว่าโชคดีที่ statement ยาวมันน่าจะขี้เกียจอ่านกัน เขาน่าจะขี้เกียจอ่านกันก็เลยแบบว่าไม่ได้โดนอะไรมากมาย แล้วก็ประเด็นที่สองเลยคืออ่าเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยคาดหวังกับการให้ดาราออกมา call out เยอะมากนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นต้องขอชื่นชม ทุกคนที่ออกมาเรียกร้องออกมาให้กำลังใจทหาร แล้วก็ช่วยเหลือประเทศของเราในยามที่ยากลำบากนะคะ ยิ่งเป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ยเรายอมสละฐานแฟนคลับส่วนหนึ่งมาทำก็ยิ่งเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญในชีวิต ไม่ใช่ชื่อเสียงไม่ใช่เกียรติยศแต่เป็นประชาชนด้วยกันเองนี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณที่เห็นถึงความเป็นมนุษย์ในตรงนั้น แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ออกมาค่ะ เอ็มถามว่าเรามีความผิดหวังหรือว่าคนทั่วไปจะผิดหวังไหมหนูคิดว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะผิดหวังได้ แต่เราคงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทวงถามหรือว่าล่าแม่มดกับเขา
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วหน้าที่ในการสื่อสารที่สำคัญที่สุดคือหน้าที่ของรัฐบาลค่ะ เราต้องไม่ลืมที่ตรงนี้เราก็ต้องกดดันในส่วนที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเลยคือเอมมีความรู้สึกว่าความเกลียดชังในตอนนี้ที่มันเพิ่มมากขึ้นนะคะ มันไม่ได้มาจากเรื่องของสงครามอย่างเดียว แต่มาจากเรื่องของอาอาจจะเป็นกระแสชาตินิยมที่เราถูกปลูกฝังแล้วก็ปลูกปั่น ให้มีความเกลียดชังต่อชาติพันธุ์อื่นโดยที่เราไม่รู้ตัว และเหมือนกันเขาเองก็ทำกับเรา ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ดีอะค่ะ เราก็เป็นหนึ่งในคนที่ไม่ควรจะทำสิ่งนั้น เราไม่ควรจะเป็นกระจกที่สะท้อนพฤติกรรมนั้นกลับไปค่ะ เพราะว่าเราจะต้องดูดีในสายตาของชาวโลกเพื่อให้เขาเห็นจริงๆว่าเราเป็นประเทศที่ต้องการสันติภาพ และเป็นประเทศที่ไม่ได้ใช้กำลังบีบบังคับประเทศเล็กแต่อย่างใด ถ้าเรามีจิตสำนึกในฐานะประเทศใหญ่นะคะ หน้าที่ของเราคือต้องมีมุทิตาอุเบกขาบ้าง ในบางเรื่องแม้ว่าจะยาก
อืม
แม้ว่าจะใกล้สิ้นสุดความอดทน หรือแม้จะรู้สึกเจ็บปวดจนอยากจะน้ำตาไหลออกมาก็ตาม เอมเองก็ไม่ได้อดทนได้กับทุกเรื่อง แต่เอมรู้ว่าการอดทนในส่วนของความรู้สึกในส่วนของการที่จะไม่โพสต์เรื่องที่เป็นการยั่วยุ ไม่โพสต์เพื่อให้กัมพูชาเนี่ยมีโอกาสรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยมีโอกาสนำโพสต์ที่เป็นเต็มไปด้วยอารมณ์ของเรา ไปใช้เป็นเครื่องมือในการเรียกร้องต่อสหประชาชาติอ่ะมันคือการทำให้ประเทศเรามีชัยชนะเล็กๆเกิดขึ้นมากยิ่งขึ้นและเกิดขึ้นตลอดเวลา
อืม
แล้วก็อยากจะขอให้ทุกคนนะคะเชื่อใน บุคลากรที่เรามีไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางทหารหรือบุคลากรทางรัฐบาลก็ตาม เพราะว่าเขาเป็นส่วนเดียวที่มีหน้าที่ทำในสิ่งนี้ เราก็ทำใน part ของประชาชน เรามอบความไว้วางใจให้เขาทำใน part ของเขา
อืม
แต่ใด ๆ ก็ตามเราต้องรู้ค่ะว่าเราไม่สามารถที่จะชนะศึกแต่แพ้สงครามบนเวทีโลกได้ เพราะฉะนั้นเหลือสิ่งสุดท้ายแล้วคือ ขอให้เป็นประเทศที่เข้าใจถึงความเป็นมนุษย์ เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าประเทศแบบนี้แหละค่ะที่จะไม่มีวันโจมตีใครก่อนแน่นอน
อืมเออ
เราได้รับผลกระทบอะไรบ้างครับ จากการที่เราได้แชร์หรือข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยไปบ้างอะครับ
ก็ ก็มีคนเข้ามาด่าว่านะคะ เป็นเรื่องปกติของเวลาที่เรา call out แต่หนูถือว่าหนูได้รับน้อยนะ ถ้าเทียบกับคนอื่นอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
คือเอมอาจจะเน้นแฮชแท็กที่เขียนว่า Truth from Thailand เพราะเรามีความรู้สึกว่า เราไม่ได้ต้องการเพิ่มความเกลียดชังในเรื่องของชาติพันธุ์ เพราะว่าการที่เราต้องการที่จะ hold ตระกูลฮุน accountable หรือว่าให้ตระกูลฮุนออกมารับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำต่อประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่การโจมตีต่อประชาชนที่บริสุทธิ์ของชาติกัมพูชาแต่อย่างใด เรามีความรู้สึกว่าประชาชนเนี่ยไม่ใช่ผู้นำของเขา แล้วสิ่งที่ผู้นำของเขาทำด้วยความเห็นแก่ตัวเนี่ยก็ไม่เคยเป็นความผิดของประชาชน และเราอยากจะให้คนกัมพูชาค่ะที่อาจจะยังไม่สามารถเข้าถึงข่าวสารด้วยความที่เขามี single gateway เนอะจริงๆแล้วคนกัมพูชาคิดยังไงกับตระกูลฮุนนะคะเราไม่สามารถรู้ได้เลย
เออ
เพราะว่าถ้าพูดออกมาเขาก็จะถูกสั่งเก็บ
อืม
ความจริงแล้วเขาเป็นประเทศที่มีการเซ็นเซอร์เยอะมากนะคะ
อืม
เราไม่รู้เลยว่าจริงๆ ตอนนี้เราทำสงครามกับอะไรกันแน่ กับคนที่มีความรู้หรือว่าข่าวสารด้านเดียวหรือเปล่า หรือว่าทำสงครามอยู่กับคนที่ต้องการทำสงครามจริงๆ ดังนั้นในจุดนี้ค่ะเอ็มก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าหากเรามุ่งเน้นที่การฟ้องหรือว่าพยายามที่จะทำให้ทั่วโลกนี้เห็นว่าฮุนเซนเป็น war criminal หรือว่าอาชญากรสงครามอะค่ะ มันก็จะทำให้เขาเข้าใจได้ว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะว่าประเทศเขา หรือว่าทำให้ประเทศเขาต้อยต่ำลงมาแต่อย่างใด แต่เราต้องการให้ประเทศเขาอะสามารถออกจากระบบเผด็จการ และมีผู้นำที่ดีกว่าผู้นำที่เป็นอาชญากรสงครามด้วยซ้ำค่ะ
คือที่ผ่านมากัมพูชาจะค่อนข้างโกหกหลายเรื่องแทบจะทุกเรื่องเราคิดว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้วิธีโกหก
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นยุคของสงครามข่าวสารค่ะ ถ้าสมมติเราโพสต์รูปเครื่องบินที่มีฟองสีชมพูชมพูแล้วบอกเป็นอาวุธเคมีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ามันก็ทำให้คนรู้สึกเชื่อได้มากเพราะว่าภาพมัน impact มันมีความ strong
อืม
ซึ่งมันจะแตกต่างจากวิธี communicate ของรัฐบาลเราก็คือรอแถลงการณ์อาจจะในเวลาที่ราชการหรือในเวลาที่ข้อมูลมัน settle แล้ว ซึ่งมันไปไม่ทัน
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเลือกเสพคอนเทนต์ที่อ่านง่ายดูง่าย ให้ความรู้สึกว่ามันมันสะเทือนอารมณ์มันสนุกมันเหมือนการตามข่าวอะไรของประเทศเพื่อนบ้านเหมือนการดูหนังสงครามอะค่ะทั้งที่จริงๆแล้วอะทุกอย่างมันไม่ควรจะถูกมองแบบนั้นมันถูกมันควรจะถูกตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนแต่ว่าแน่นอนค่ะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นอะคนตามข่าวมันไม่สนุก
อืม
ดังนั้นเราต้องรู้ทันกัมพูชาในการที่เขาทำแบบนี้ด้วยแล้วก็หาวิธีตอบโต้ที่ดีขึ้นตอนนี้อย่างที่บอกว่าคนไทยก็พยายามอยู่ในออนไลน์ที่จะเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจออกไปนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เอมสังเกตเลยอะคือตัวเอมอ่ะจะเป็นคนที่ไม่เข้าไปดูว่าเขาโพสต์อะไร
อืม
ยกเว้นสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเราก็จะกระจายออกไปว่าอ๋อ Truth from Thailand ความจริงของไทยเป็นแบบนี้นะแต่ว่ามี ไอ โอ บางส่วนของกัมพูชาที่มีลักษณะเหมือนการตอบโต้ก็คือคอยมองว่าคนไทยพูดอะไรแล้วแทนที่จะประชาสัมพันธ์ในส่วนของบ้านตัวเองเนี่ยเขาเลือกที่จะเข้ามาโจมตีคอนเทนต์ของฝั่งไทยซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เอ็มรู้สึกมาสักพักแล้วเราก็พบว่าเป็นความพยายามในการที่จะไม่ได้เผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องของตัวเองหรอกคือไม่ได้ต้องการในลักษณะที่เผยแพร่เพื่อสันติภาพแต่ต้องการการปะทะเชิงออนไลน์มากกว่าอันนี้เลยค่ะคือส่วนที่เอ็มบอกว่าเราต้องอดทนเพราะว่า
อืม
อืม
ล่าสุดเว็บไซต์ Bangkok Post นะคะก็ถูกโจมตีไปน่าจะประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้าน Account หรือ User ได้ที่ทำให้มันเกิด disrupt แล้วก็เกือบต้องปิดเว็บไซต์ทำให้หลายๆเว็บไซต์ข่าวอะค่ะมันเต็มไปด้วยข้อมูลที่ไม่เป็นจริงแล้วก็ยากต่อการที่จะเสพข่าวที่ถูกต้องดังนั้นเนี่ยเราต้องไม่ไปเพิ่ม engagement ให้กับการโจมตีเหล่านี้ด้วย
อยากให้เอมเป็นตัวแทนแนวหลังแนวหลังเราจะช่วยแนวหน้ายังไงได้บ้างอะเอม
ก็แนวหลังนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีเสียงไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงนะแต่ขอแค่มีเสียงอะค่ะหนึ่งแฮชแท็กก็ช่วยได้หนึ่งการเผยแพร่ภาพก็ช่วยได้
อืม
และที่สำคัญคือหนึ่งความอดทนก็ช่วยได้ มันอาจจะรู้สึกไม่แฟร์สำหรับเราค่ะ แต่มันจะแฟร์สำหรับคนไทยทั้งประเทศเมื่อถึงเวลาที่สมควร แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเอ็มอยากจะบอกว่าจากเหตุการณ์นี้ค่ะเอ็มอยากให้มีการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร แต่ให้ทหารเนี่ยเป็นอาชีพที่สมัครใจเข้าไปทำเอง แล้วมีสวัสดิการที่ดีขึ้น เพราะว่าทหารที่เกิดขึ้นนะคะที่ต้องไปรบจริงๆแล้วเกิดการสูญเสียชีวิตเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นทหารเกณฑ์ที่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วว่าเขาต้องการทำหน้าที่นี้หรือเปล่าด้วยซ้ำวินาทีสุดท้ายของชีวิตเขาคิดอะไรอยู่ แล้วประเทศชาติเราตอบแทนให้เขาได้มากแค่ไหนในเมื่อเรามีนายพลจำนวนมากมายที่ยังนั่งอยู่ในที่ที่สบายกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ว่าเรากลับให้ทหารนะคะที่ไม่มีสิทธิ์เลือกเป็นทหารเกณฑ์ไปต่อสู้แทนเราที่ชายแดนแล้วหลายคนที่ยั่วยุให้รบก็คือคนที่ไม่แม้แต่จะรู้จักความยากลำบากของการสู้รบด้วยซ้ำเราอยู่ตรงนี้สิ่งที่เราทำได้คือเราดูแลชีวิตจิตใจสิทธิของทหารที่ต่อสู้เพื่อประเทศชาติแล้วก็ความปลอดภัยของชีวิตเราดูแลเขาว่าเป็นคนสำคัญค่ะเหมือนกับที่เราดูแลคนที่เรารักเอ็มคิดว่าการยกเลิกการเกณฑ์ทหารและให้สมัครมาด้วยความสมัครใจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดกับประเทศเราและที่สำคัญคือต่อจากนี้เราจะไม่มีคำถามอีกว่าทหารมีไว้ทำไมเพราะเรารู้แล้วค่ะว่าทหารมีไว้เพื่อเป็นเกียรติเพื่อรับใช้แล้วก็เพื่อเป็นแขนขาของประชาชนในยามที่ประชาชนไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เอง
อืมโอ้ยขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยนะลูก
เธอมาพร้อมกับสายฝนเชย
ฝนตกเหรอ
ใช่
อันนี้เสียงคนเหรอ
ใช่
พี่รู้ว่าเสียง